อนเอาไปดูนอนนอน นี่อีกสองหมื่นสี่โอ้ย
จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของไอ้ผมเขียวเหมือนเดิมนะเพื่อน วันนี้มาทุนห้าร้อยนะมีคนคอมเมนต์มาบอก จัดคลิปทุนน้อยหน่อยเอาโอเค ห้าร้อยพอลองดูนะว่าจะไปได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะรอดหรือเปล่าเอาอันนี้อ่ะนะเบ็ดห้าสิบไปลองดูสิบหมุนเลยครับวัดไปเลยเหมือนกัน ลองดูครับท่านผู้ชม ทำคอนเทนต์เล่นๆหน่อย ฝากเป็นกำลังใจกดคอมเมนต์กด ติดตามผมนิดนึงนะเพื่อน รอดหรือเปล่า น่าจะไหวอยู่เจมา นี่เหลือสามร้อยแล้ว ต้องรอจังหวะที่มีตัวคูณอุ้ยเนี่ยอุ้ยรอดแล้วอุ้ยรอดแล้วตัวแดงมารอดครับ สองหมื่นห้ารอดครับ อุ้ยทุนห้าร้อย เฮีย สุดปะล่ะสุดปะล่ะ สุดปะล่ะทุนห้าร้อยอุ้ยโคตรเฟี้ยว อุ้ยดุย ดันต่อดันต่อ โอ้ยเฮ้ย เบสสี่ร้อยเข้า scatter อุ้ย อย่าบอกนะห้าร้อยแตกแสนนะอย่าบอกนะ พี่พี่ขอทุนน้อยหน่อยห้าร้อยแตกแสน ไปดูนอนนอนเอาไปดูนอนนอน นี่อีกสองหมื่นสี่โอ้ย หกหมื่นเก้า ว้าวไปดูนอนนอน เหลือเจ็ดหมุน อือ เขียว อือคูณสิบสี่ อุ้ยอุ้ย แต่ละตัวแพงๆเลย ตัวคูณเราเยอะด้วยคูณสิบแปด เบ็ดสี่ร้อยนะ จะไปรออะไร ห้าร้อยแตกแสนไปเลยห้าร้อยแตกแสนไปเลย ยังไง เหลืออีกสามหมุนครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจหน่อยห้าร้อยแตกแสนอุ้ย ห้าร้อยแตกแสนนี่โหแตกแสนแล้ว โอเค แสนสามพันแล้วตอนนี้เหลือสองหมุนไปต่อ ยังไม่จบยังไม่จบ ตอนนี้ห้าร้อยแตกแสนไปที่เรียบร้อยสีม่วง เคมาก่อนชมพูม่วง โอ้โห ไม่มาวะ หมุนสุดท้ายว่าไง ปาบ อุ้ยคูณยี่แปดเยอะอยู่นะ โอ้โหแปดหมื่นเก้าหกร้อยสี่สิบบาทนะเพื่อนๆโอ้ย นี่ไม่ได้คุยนะดูห้าร้อยแตกแสนของจริงฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยนะใครยังไม่กดคอมเมนต์ป่านนี้ต้องกดได้แล้ว โอเคครับกับสาวถ้ำวันนี้ไว้พอแค่นี้ว่าห้าร้อยแตกแสนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อน อยากให้เล่นทุนเท่าไหร่เกมไหนบอกได้เลยครับคอมเมนต์มาบ๊ายบายวันนี้